นี้ ในหน่วยวันพ่อ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องนี้ค่ะวันนี้คุณครูจะมาสอนเลขให้เด็กๆ ดู
ฟังอาจารย์
แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เอาละค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องนี้กัน
โอเค อีแต่ อุ้ย
เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้เรามาเรียนเครื่องหมาย เท่ากับ เดี๋ยวนะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้เราเรียนในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยอะไรคะ
วัน
วันพ่อครับ
หน่วยอะไร ใช่ค่ะหน่วยวันพ่อเนาะวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องเครื่องหมายเท่ากับกับไม่เท่ากับ
ฟังครูฟังครู
ลองดูนะคะมันจะแตกต่างกันอย่างไร เครื่องหมายเท่ากับ เห็นไหมคะเด็กๆดูเท่ากับสองขีดขีดล่างหนึ่งขีดขีดบนหนึ่งขีด
ฟังครู
ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนที่มีค่าเท่ากัน ดูนะ
ฟังครู
จุดหนึ่งจุดเท่ากับหนึ่งจุดนี่เราใส่เครื่องหมายแบบนี้ไปคือมันทำไมคะ
ครูอยู่นู่นฟังฟังฟังไม่งั้นแม่ด่า
ค่ะ
สองฝั่งมันมีจำนวนที่เท่ากันใช่ไหมคะ
ตรง โป๊เดินไปดู
อันนี้อ่าดูจุดสีแดงมีกี่จุดหนึ่งสอง
สาม
สามอ่าและอีกฝั่งหนึ่งล่ะคะมีกี่จุด หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสามจุดครับ
ค่ะ
เท่ากันไหมคะ
เท่ากัน
เท่า
เท่า
ครับ
กันถ้าเท่ากันแบบนี้ให้ขีดบนหนึ่งขีดขีดล่าง
ค่ะ เรียนที่สองคนเองเหรอคุณครู
ขีด แบบนี้เลย ต่อไปนะคะ เอาล่ะทีนี้มาดูอันนี้เลขอะไรคะ
เลขสามค่ะคุณครู
เลขสามกับเลข
สาม
สามมันเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะคุณคร
เท่ากั
ู
นอ่าสามกับสามเท่ากันเลยเลขต่อไปเลขอะไรคะ
หก
เลขหกค่ะ
หก
หกอีกฝั่งหนึ่งเลขอะไรคะ
หกกับ
หกค่ะ
หกกับหกเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะ
เท่า กันอ่าเลขต่อไปเลขสี่กับ
เท่าครับ
เลขสี่
เดิม
เท่ากันไหมคะ
เท่ากันเหมือนเดิมค่ะ
เท่ากัน
สี่กับสี่
เด็กๆคะแป๊บนึงนะผู้ปกครอง
เรียกอุปกรณ์ใส่ถุงไว้ลูกใส่ถุงไว้เออใส่ถุงไป เดี๋ยวอุปกรณ์ โอ้เดี๋ยวใส่ถุงไป ไปเล่นสายไง
สี่กับสี่ค่ะคุณครู
หนูปิดเหมือนกัน
สี่
สี่กับสี่ได้เท่าป่ะ
สี่กับสี่เขาถามว่าเท่ากันไหม
ต่อไป
เท่าครับ
ค่ะ
ได้แปด
อันนี้เด็กๆสังเกตเครื่องหมายดู
เท่าครับ
มันมีขีดข้างบนลงมาด้วย
แปดบวก ได้
เขาเรียกว่าเครื่องหมาย
สี่บวกสี่ได้
ไม่เท่ากัน ใช้เขียนสำหรับเมื่อเด็กๆเจอจำนวนที่มันมีค่าไม่เท่ากันนะคะดู อุ๊ยอันแรกมีกี่จุดคะนับสิคะ
สองจุดครับ
หกจุดค่ะ
สองจุด อันหลังมีกี่จุดคะ
หนึ่งกับ
หนึ่งจุด
หนึ่ง
หนึ่งจุดเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่าครับ
กันเพราะฉะนั้นเราใส่เครื่องหมายแบบเดิมได้ไหม ไม่ได้เราต้องใส่ แล้วก็มีเฉียงลงมาอันนี้คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ ต่อไปค่ะ อันแรกมีกี่อันคะ อันแรกมีกี่อันคะมีกี่จุด
สอง
สองจุดแล้วข้างหลังนี่มีกี่จุดคะ
สามจุดครับ
สาม
อ้าวสองกับสามเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่าครับ
ไม่เท่านี่ใส่เครื่องหมายนี้ลงไปถ้ามันไม่เท่ากัน
ยังใส่ถุงนี้ก่อนเนี่ย
ต่อไปนะคะ เครื่องหมายไม่เท่ากับเหมือนกันอ้าว เด็กๆคะตัวแรกมีเท่าไหร่คะนี่ตัวแรกนี่เลขอะไรคะ
นี่ ขอเล่นขอเล่น แล้วพาปู่ใส่ไปด้วย
สี่ค่ะ
เดี๋ยวดูกัน
สี่
เลขแรกเลขสี่ครับ
แล้วข้างหลังเลขอะไรคะ
เดี๋ยวป่ะ
แปด
ลูก
เดี๋ยวก็ปู่เก็บไว้ให้
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไว้ให้
สี่กับแปดเท่ากันไหมคะ
เลขแปดครับ ไม่เท่า
ไม่เท่าเก่งมาก ข้อต่อไปอุ๊ย
นี่แหละ
อันนี้เลขอะไรคะ
เลขสาม
เลขสามแล้วข้างหลังนี้เลขอะไรคะ
ห้าค่ะ
เลขห้าสามกับห้าเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่าเราก็ ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับไป
R A N
ข้อต่อไปอุ๊ยเลขอะไรคะ
เลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งกับเลข
เลขหนึ่ง เลขสี่ครับ
สอง
สองเท่ากันไหมคะ
เลขสอง
ไม่เท่ากันค่ะคร
ไม่เท่ากันก็ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับลงไปค่ะ
ู
ต่อไปทีนี้ เขาบอกว่าให้เด็กๆเติมเครื่องหมายเท่ากับกับไม่เท่ากับให้ถูกต้อง เอาละค่ะอุ๊ยมีเลขอะไรกับเลขอะไรเอ่ย
เลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งกับเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงกลางนี้คุณครูต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ เท่ากับหรือไม่เท่ากับ
แล้วแต่จะไปไหนอ่ะ
ต้องนั่งต้องนั่ง
ไม่
ต้องนั่ง
เท่ากับค่ะครูครู
เท่ากับดูซิใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เก่งมากข้อต่อไป เลขแปดกับเลขสองเด็กๆค่ะต้องใส่เครื่องหมายอะไร
อืม
เท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ากันค่ะคุณครู
ไม่เท่ากันใช่แล้วค่ะเราก็ต้องใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับมีขีดตรงกลางอีกหนึ่งอัน ข้อต่อไป เจ็ดกับ
เจ็ด
เจ็ดกับเจ็ดทำไมคะเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
เท่ากันเราต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปค่ะข้อต่อไป เอาแล้วนะ เลขอะไรกับเลขอะไรคะ
เลขสามกับเลขหนึ่งค่ะคุณครู
แล้วต้อง
ไม่เท่ากันเลย
โอเคค่ะ
ไม่เท่า
เก่งมากค่ะข้อต่อไป เลข
สี่กับสี่ก็เท่ากันค่ะ
อ่าโอเคนะคะข้อต่อไป
ห้า กับแปด
อืม
เอ้ยห้า
ห้ากับอะไร
กับเก้า
ห้ากับเก้าเป็นยังไงกันคะ
ห้ากับเก้า ไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เท่ากันเนาะเอาละค่ะเก่งมาก สำหรับงานประจำวันนี้อ่าเดี๋ยวเด็กๆลอกโจทย์เลยนะคะมีทั้งหมด ห้าข้อค่ะเอ๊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 ะ มีทั้งหมดห้าข้อค่ะอ้าวเขียนเลขเลยค่ะเฉลยแอบเฉลยให้หนึ่งข้อ เขียนเลยนะคะหนึ่งเตรียมหนึ่งสี่แล้วก็สองเจ็ดเจ็ดหกเก้าสามสาม ทำเลยค่ะ
ตอนนี้หนูไม่มีแม่ อืม
เก่งมากไม่มีแม่ทำเองเลยค่ะ
สี่กับสอง
สี่กับสอง
เลข
ไม่เล่น
ไม่เหมือนแสดงว่า
ไม่เท่า
เขียนลงสมุดได้เลยนะคะเลขทั้งหมดห้าข้อ แล้วก็ใส่ข้าวสวยค่ะเขียนโจทย์ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเติมคำตอบทีหลังเนาะ
หนูก็เขียนโจทย์อยู่อะค่ะ
จ้ะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เครื่องหมายทีหลัง อะตอมเขียนเสร็จหรือยังคะ
หนูเขียนเสร็จ
อ่าโอเคอะตอมลอกโจทย์เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาทำพร้อมกัน ข้ออ่าต่อไปข้อที่สองมีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ
เลขหนึ่งกับเลขหนึ่งก็เท่ากัน
ใช่อ่ะแล้วข้อต่อไปเลขอะไรกับเลขอะไรคะ
บาก้า
เลข สี่กับเลข
สอง
สองเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เท่ากันอ่ะต้องใส่เครื่องหมายแบบ นี้อ่ะ
ไม่เท่า
ข้อต่อไปเลขอะไรกับเลขอะไรคะ
เลขเจ็ดกับเลขเจ็ดก็เท่ากัน
เลขเจ็ดกับเลขเจ็ดเป็นยังไงคะ
เท่ากัน
โอเคอ่าใส่เครื่องหมายแบบไหนเอ่ยเครื่องหมายแบบนี้ ข้อต่อไปเลข
อ๋อ เสร็จแล้วค่ะ
ข้อต่อไปเลขอะไรคะ
เลขอะไร
เลขเจ็ดเลข เลขหกกับเลขเก้า
เท่า เท่ากันไหมคะ เท่าไหม ไม่เท่ากันค่ะใส่อันนี้ ข้อสุดท้ายค่ะเลขอะไรกับเลขอะไรเอ่ย สามกับสามอ่าเก่งมากค่ะ
ทำไม่ต้อง
เป็นยังไงคะเท่ากัน เรียบร้อย โอ๊ย มีอันนี้ด้วย
ตาม
เขาบอกว่า
เอ้ย
มีเครื่องหมายตรงกลางแบบนี้ให้เด็กๆใส่เลขเองเลยค่ะนี่
ใครมีไม้กัน
มีทั้งหมดสามข้อค่ะ
ค่ะคุณครูหนูขอเขียนไม้บรรทัดก่อน
ได้ค่ะมีทั้งหมดสามข้อค่ะ ให้เติมเลขเอาเองเลย แต่ต้อง ข้อแรกข้อแรกข้อสวยค่ะข้อแรกค่ะเด็กๆอันนี้เครื่องหมายอะไรคะ เด็กๆคะข้อแรกเครื่องหมายอะไรคะ
ข้อแรกเครื่องหมายไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เท่ากันข้อที่สองนะคะเครื่องหมายอะไรเอ่ย ข้อที่สองเครื่องหมายอะไรคะ เท่ากันใช่ไหมคะ ข้อที่สามเครื่องหมายอะไรคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เท่ากันมีทั้งหมดสามข้อค่ะเด็กๆเขียนเลขใส่มาให้คุณครูดูสิคะ
ยาย พวกหนูจะแคปหน้าจอ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะครู
ยาย
ไม่เป็นไรค่ะคุณครูรอ
พี่แคปให้หนูหน่อย ยายแคปหน้าจอให้หนูหน่อย พี่ไอ้แคปหน้าจอให้หนูหน่อยหนูแคปไม่ได้ อะไร จะ เอา
มีแค่สามข้อ
สามข้อแล้วเสร็จหรือยังคะ
หนูใกล้เสร็จแล้วค่ะหนูขอเขียนเลขก่อน
ค่ะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนชูให้คุณครูดูสิคะมีอะไรบ้าง มีเลขอะไรบ้างคะ สาม อ่านให้อ่านให้คุณครูฟังหน่อยค่ะคุณครูมองไม่เห็น
สามกับ
สามไม่เท่ากับอะไรคะ
มีสามเจ็ดแล้วก็ สามกับสามแล้วก็ สี่กับแปดค่ะคุณครู
อ่าหนูต้องอ่านแบบนี้ค่ะลูกสี่ไม่เท่ากับแปด
แม่
ไม่เท่ากับแปด
และอะไรเท่ากันนะสามเท่ากับสามใช่ไหมคะ แล้วข้อแรกอะคะสามไม่เท่ากับ
สามไม่เท่า
อะไรที่
อืมคงเขียน
อ่าเดี๋ยวข้าวสวยถ่ายรูปส่งกรุ๊ปไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้เก่งมากค่ะเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราเรียนเครื่องหมายอะไรกันคะ ข้าวสวยค่ะวันนี้เราเรียนเครื่องหมายอะไรกัน เราเรียน
หมายไม่เท่ากับ
เท่ากัน
เครื่องหมายกับเท่ากับค่ะ
กันนะคะเด็กๆบอกผู้ปกครองด้วยนะคะว่า
เครื่องหมายเท่ากับกับเครื่องหมายไม่เท่ากับค่ะครู
ใช่ค่ะเก่งมากถ้าผู้ปกครองคนไหนสะดวกมารับใบงานให้ติดต่อคุณครูบอมได้เลยนะคะมีใบงาน สำหรับ เอ่อหนึ่งเดือนค่ะคุณครูถ่ายเอกสารไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่จะมาเรียนก็ต้องเป็นหลังวันที่สิบสามนะคะเราค่อยแจ้งชื่อกันใหม่ตอนนี้จะยึดชื่อเดิม ที่แจ้งกันไว้นะคะ ข้าวสวยค่ะ ถ้าแม่ว่างให้คุณแม่มาเอาใบงานกับนมด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะมีนมหนึ่งลังแล้วก็ใบงานของเด็กๆนะคะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเวลาบ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาเรียนเข้ามาตอนบ่ายโมงตรงนะคะ
แต่
ไหนคะข้าวสวย โอเค
เขียนข้างล่างตรงนี้
ค่ะ ข้างล่างอย่าลืมเขียนชื่อนะคะข้าวสวยค่ะบอกคุณแม่ ถ้าพร้อมมาโรงเรียนนะคะคุณครูรออยู่เนาะอ่าค่ะ
แต่
เพราะฉะนั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครูต้องไปดูเพื่อนในห้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ
ตรงนี้พี่ฟ้าจะ